ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่เห็นโปสเตอร์ของหนังเรื่องนี้แล้วจะไม่หยุดดูครับ เนี่ยมันหนังอะไรกัน คิดว่าทุกคนน่าจะถามกันแบบนี้ ยิ่งดูตัวอย่างก็ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ คอนเซปต์การรวมร่างมันเกิดจากอะไร เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วจะเป็นยังไงต่อ ข้อสงสัยนี้เนี่ยชวนจูงมือเราเข้าไปหาคำตอบในโรงหนังสุดๆครับ มันกระตุ้นต่อมจริงๆสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากคอนเซปต์แล้วก็งานภาพที่โชว์ล้วนๆเลยนะไอความอยากดูเนี่ย แต่ก็แอบหวั่นใจนิดหน่อยเพราะว่า Together ไม่ใช่หนังเรื่องแรกที่มาพร้อมกับอารมณ์ประมาณนี้ครับ หนังพวกตัวอย่างน่าดูให้คอนเซปต์มักจะตกม้าตายช่วงท้ายเป็นประจำ เพราะว่าโชว์ของไปหมดตั้งแต่ตัวอย่างแล้วนั่นแหละ เอาล่ะครับ มาดูกันว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ผมที่ดูมาแล้วคิดยังไง เดี๋ยววันนี้มาบอกกันครับ ขอเชิญพบกับ Together ดูดร่างสร้างรักรีวิว by mheemovie ครับ ตัวหนังจะเล่าเรื่องราวของคู่รักที่คบกันมานานอย่างทิมและมิลลี่ พวกเขาก็เหมือนกับคู่รักอื่นๆ ที่เริ่มมีปัญหาความสัมพันธ์ ต่างคนต่างมีปัญหาเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทิม ผู้ชายที่ใกล้จะถึงวัยกลางคนแล้ว ยังไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง แถมยังขับรถไม่เป็นด้วยซ้ำ ความกดดันเริ่มถาโถมทำให้เขาเนี่ยเริ่มเหินห่างจากคนรักมากขึ้นทุกที แต่ถึงอย่างนั้นมิลลี่ก็ยังคงรักเขาเสมอไม่หวั่นไหวจนกระทั่งการเปลี่ยนแปลงนั้นมาถึง ทั้งคู่ย้ายออกจากตัวเมืองมาอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ อันห่างไกล แน่นอนว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของมิลลี่แต่เพียงผู้เดียว ความเย็นชาระหว่างการเริ่มก่อตัวขึ้น แต่นั่นไม่เท่ากับสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ เรื่องราวของคู่รักก่อนหน้าที่หายไป ไหนจะถ้ำใต้ดินลี้ลับกลางป่า ทิมและมิลลี่หลงเข้าไปที่นั่นโดยบังเอิญ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสยอง ร่างกายของพวกเขาเริ่มเชื่อมต่อกันเองอย่างน่าประหลาด อาการมันเริ่มจะหนักขึ้นทุกทีทุกที ปลายทางของทิมและมิลลี่จะจบลงยังไง พวกเขาจะรอดจากปรากฏการณ์ดูดร่างนี้ได้หรือไม่ ติดตามได้ใน Together ดูดร่างสร้างรักครับ นี่คือหนังสยองขวัญที่เราชอบที่สุดในปีนี้ครับ โอเคแหละ มันไม่ได้สยองกดดันแบบ Bring Her Back หรือว่ามีงานสร้างขั้นเทพแบบ Sinner หรือถ้าจะไปเทียบกับงานแนว Body Horror เหมือนกันอย่าง Substance ในปีที่แล้วก็ยังไม่เท่ากับในแง่ของงานสร้าง ภาพรวมของหนังดูออกจะธรรมดาไปหน่อยด้วยซ้ำ แต่ความธรรมดานี่แหละที่มีเสน่ห์ครับ อย่างแรกที่ผมชอบเลยก็คือ Together เป็นหนังที่ไม่พยายามเล่นใหญ่ โฟกัสไปที่เรื่องเรื่องเดียวเท่านั้นนั่นก็คือความลี้ลับของการรวมร่าง ที่คู่รักอย่างทิมและมิลลี่กำลังเผชิญอยู่ มีเท่านี้เลยแหละครับตลอดทั้งเรื่อง ปมรองที่ใส่เข้ามาก็มีรากฐานมาจากประเด็นง่ายๆแค่นี้เลยแหละ และพอหนังมันไม่ต้องการจะเล่าอะไรเยอะเนี่ยมันก็สามารถใช้เวลาอย่างเต็มๆไปกับเรื่องนี้ครับ หนังค่อยๆเล่าเรื่องการรวมร่าง mechanic เป็นยังไง อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง น้ำหนักดีครับ เล่ามาแบบพอดีพอดี พอให้เราเนี่ยเห็นภาพชัดเจน แล้วก็ยังคงเว้นว่างความลี้ลับบางส่วนเอาไว้ให้ผู้ชมสงสัยครับ ฉากแรกของหนังที่ใช้หมาเป็นการ set up เรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก โดยไม่ต้องใช้ dialogue ใดๆเลยครับ ทุกอย่างมันง่าย คนดูเนี่ยรู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ ก็เลยมีเวลาติดตามเรื่องของทิมและมิลลี่แบบเต็มๆ พวกเขาจะรับมือเรื่องนี้ยังไง นี่แหละครับส่วนสำคัญที่สุด หนังเนี่ยใช้เวลาในการปูความสัมพันธ์ของ2ตัวละครนี้ค่อนข้างมากครับ ทิมมีปมอะไรทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น เป็นคนแบบนั้น ฝั่งมิลลี่คิดยังไง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นมาอยู่ในจุดไหนกันแล้ว ซึ่งดีครับ หนังเนี่ยค่อยๆบรรจงละเอียดพอๆกับหนังแนวโรแมนติกดราม่าเลยด้วยซ้ำนี่แหละครับ พอหนังมันไม่ต้องการจะเล่าอะไรเยอะ มันก็มีเวลาให้เล่าส่วนสำคัญจริงๆ ต้องชมการเล่าการลำดับที่เก่งด้วยครับ ใช้เวลาคุ้ม แค่10 นาทีแรกก็ชักชวนให้เราเนี่ยติดตามได้แล้วแหละ ว่าไอ้คู่รักนี้มันจะเป็นยังไงต่อ แต่นั่นแค่จุดเริ่มต้นครับ ในหนังยังมีพื้นที่สำหรับการเติบโตของความรักครั้งนี้อีกเยอะ ยิ่งดูก็ยิ่งเห็นพัฒนาการของความสัมพันธ์นี้ที่ชัดเจน ไม่เว้นแม้แต่ตอนที่หนังเข้าสู่ช่วงแห่งความลี้ลับแล้วก็ตาม หนังก็ยังไม่ทิ้งจุดนี้นะครับ setup เนี่ยไม่ได้มีไว้ปูเฉยๆ ความสัมพันธ์ของจิมและมิลลี่คือแกนของหนังเรื่องนี้ครับ นี่คือหนังโรแมนติก horror อย่างแท้จริง สอง part นี้มันแยกออกจากกันไม่ได้ เพราะทุกฉากหลอกฉากตื่นเต้น หนังจะปูเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาด้วยเสมอครับ ตอนนี้กำลังดีๆ ตอนนี้กำลังโกรธ หรือแม้กระทั่งตอนที่มีอารมณ์ก็อยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยครับ ทุก moment ในการใช้ชีวิตคู่มาหมด ตัวหนังเอาจริงๆ ก็ไม่ได้ออกแบบมาให้น่ากลัวมากมายนะครับ jump scare ก็อยู่ในระดับที่พอรับได้ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะเกลียด jump scare ดูได้สบายๆ ความกดดันมีไหม มีครับ พวกซีนที่พยายามจะต้อนคนดูโดยใช้อารมณ์และก็บรรยากาศ ความลี้ลับด้านเนื้อเรื่องก็มีอยู่ และที่สำคัญความหวาดเสียวและฉากเกี่ยวกับร่างกาย นี่คือหัวใจสำคัญของ Body Horror ส่วนนี้สำคัญที่สุดครับ เพราะมันคือ core หลักของหนัง เราตีตั๋วเข้ามาดูเพราะมีฉากดูดร่างกันนี่แหละ คุณจะได้ดูสิ่งที่หวังไว้แน่นอนครับ แต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่เน้นที่ความเจ็บเท่าไหร่ แต่ว่ามันพิลึก น่ากลัวไม่ตกมาตรฐานของ Body Horror เราจะยังได้เห็นความบิดเบี้ยวอยู่ครับ งานภาพก็ไม่ไก่กา เนื้อหนังกระดูกก็มีให้เห็น เราไม่ได้ดูฉากแบบนี้ในหนังเรื่องอื่นๆบ่อยๆครับ และ Together ก็ทดแทนความเจ็บ ด้วยการผสมผสานมันเข้ากับโครงเรื่องครับ และก็จังหวะที่เหมาะสมทำให้ฉากที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากมาย กลายเป็นชวนติดตาม ยกเครดิตให้กับ part ดราม่าเช่นเคยครับ สายกลัวมีดกลัวเลือด ผมว่าพอดูได้ครับ คือแบบนี้ครับ ผมคิดว่า Together เนี่ย balance ทุกอย่างให้ออกมาแบบพอดิบพอดี ไม่มีทางไหนสุดสักทางครับ หนังเนี่ยไม่กะเอาคนดูตาย มันจะ feel น่ากลัวแบบพอหอมปากหอมคอ เกือบๆจะต้องปิดตาอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเราก็ไม่สามารถทำได้ครับ หนังเนี่ยฉลาดวางจุด ขณะที่กำลังกลัวอยู่ ก็ไม่อยากปิดตา เพราะอยากรู้ว่าไอ้เรื่องของเจ้าทิมและมิลลี่เนี่ยมันจะไปต่อยังไง อย่างที่บอกนะครับว่าตัวหนังมีการเล่น part ความรักออกมาได้ค่อนข้างดีจนทำให้คนดูเนี่ยไม่อยากพลาดเลยแหละ ส่วนนี้เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆครับ เทคนิคการหลอกเองก็เจ๋งมากๆ โดยเฉพาะกับการใช้เสียงครับ ห้ามปิดหูเด็ดขาด ไอ้เปรมเนี่ยชอบดูแล้วปิดหูครับ ส่วนผมเนี่ยชอบดูแล้วดูแค่ครึ่งจอ เปิดหูไว้ ต่อมาคืองานด้านภาพก็ยอดเยี่ยมครับ ฉากกระจกนี่คืออะไรที่คอสยองขวัญน่าจะดูแล้วสดชื่นไม่น้อย ครบเลยครับ ทั้งน่ากลัวกดดันแล้วก็ประหลาด ดูแล้วสนุกครับ การแสดงก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าชื่นชมครับ ตัวละครหลักเอาจริงๆก็มีน้อย 2-3 ตัวเท่านั้น ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวละครทิมและมิลลี่ ที่แสดงโดยเดฟฟรานโกและก็อลิสันบรีครับ เคมีคู่รักระหว่าง2คนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรต้องสงสัยและก็ตั้งคำถามว่าทำไมมันถึงออกมาดูดี เชื่อได้สนิทใจขนาดนั้นเพราะทั้งคู่คือคนรักกันจริงๆนั่นเองครับ คบกันมาเป็น10ปี แต่งงานกันเรียบร้อยด้วย ไม่มีอะไรเลี้ยวไปกว่านี้แล้วแหละ เผลอๆบทยังเขียนมาเพื่อพวกเขาทั้งคู่เลยด้วยซ้ำครับ นี่คือการล็อกตัวธุรกิจครอบครัวอย่างแท้จริง ไม่ค่อยอยากชมว่าแสดงดีเท่าไหร่เพราะพวกพี่แกเนี่ยเป็นของจริงนั่นเองครับ แค่เอามาใส่ในหนัง แต่ไม่เป็นไรครับ มันก็เป็นอีกอารมณ์ในการดูหนังเหมือนกัน ไม่แปลกเลยที่มันจะออกมาสมจริงขนาดนั้น เราคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่า Together เนี่ยคือหนังที่มีนักแสดงนำสมบทบาทที่สุดเรื่องหนึ่งในโลกภาพยนตร์ จะฉากทะเลาะกันเถียงกันพ่อแง่แม่งอน มันก็ดูเป็นธรรมชาติลื่นไหลไปหมดครับ ตัวหนังเนี่ยจริงๆแล้วก็มีทั้งฉากขบขันแล้วก็ตลกร้ายเยอะพอสมควรครับ มันจะปนๆกับฉากสยองเลยแหละ น่ากลัวแบบดราม่าแล้วก็ตลกร้ายไปด้วย อะไรจะขนาดนั้น อีกตัวละครหนึ่งอย่างเจมี่ครับ นี่ก็เป็นจอมขโมยซีนเลย เด่นทุกฉากที่ปรากฏตัว ชอบบุคลิกพี่แกเหมือนกันครับ ถ้าไม่มีแกเนี่ยหนังก็คงจะจืดลงไปอีกเยอะ มาพูดถึงส่วนที่อาจจะน่าสังเกตกันบ้างครับ ผมได้ enjoy กับเกือบทุก moment ของหนังจริงๆ แต่ช่วงแรกของเรื่องเนี่ยอาจจะค่อนข้างเหนื่อยๆแล้วก็ชวนหงุดหงิดไม่น้อยครับ ด้วยความที่หนังมาโทนเรียบๆ แถมการเล่าเนี่ยยังเลือกใช้แบบ unreliable narrator อีก พูดง่ายๆก็คือเล่าเรื่องผ่านคนที่หลอน หรือว่ามีสภาวะจิตไม่ปกตินั่นแหละครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ยหนังจะแสดงให้เห็นภาพที่อยู่ในหัวของพวกเขาครับ มันจริงหรือเป็นภาพหลอกเราก็ไม่รู้ อันนี้ต้องไปหาคำตอบกันเอาเองครับ บอกตรงๆว่าไม่ค่อยจะปลื้มแนวนี้สักเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยกับการแยกแยะความจริงนะครับ แต่เหนื่อยกับการที่ต้องมาดูอะไรซ้ำๆ เดี๋ยวภาพหลอน เดี๋ยวฝันบ้าง เดี๋ยวก็วนมาฉากเดิม เจอเรื่อยๆมันก็แอบเหนื่อยครับ คล้ายๆตอนดูฮาลาบาลานั่นแหละครับ แต่ก็นั่นแหละ ช่วงต้นของหนังเป็นแบบนี้ แต่มันดันมาคลายปมตอนท้ายว่าทำไมต้องเล่าแบบนั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้วิธีนี้แล้วมัน work ละกัน อีกส่วนหนึ่งที่ต้องพูดเลยก็คือ ด้วยความที่หนังมันทำออกมาค่อนข้าง mass ครับ mass คือเขาอยากจะให้ทุกคนได้ดู อยากจะให้ทุกคนชอบ ดังนั้นมันก็จะมีความไม่สุดสักทางอยู่ครับ ใครที่คาดหวังฉากโหดแบบเต็มพิกัด ความสยองแบบกลับบ้านไปนอนแล้วฝันร้าย Together ก็ยังห่างไกล เอาจริงๆผมคิดว่ามันแทบจะเป็นหนังโรแมนติกดราม่าที่มี horror มาผสมด้วยซ้ำครับแต่จริงๆมันก็คือหนังสยองขวัญนะอย่าโดนผมหลอกแค่อีก part หนึ่งมันทำได้ดีเกินไปครับด้วยความที่ผสมหลายๆอย่างความสุดจึงไม่ใช่คำตอบของหนังรวมไปถึงใครที่ชอบความกระจ่างด้วย หนังยังเว้นพื้นที่เบื้องลึกที่มาที่ไปของความลึกลับนี้ไม่ได้เฉลยชัดเจนแบบ 100% หนังโฟกัสไปที่เรื่องของคู่รักมากกว่าซึ่งใน part นี้ก็เฉลยแบบ 100% เช่นเดียวกันไม่มีอะไรค้างคาซึ่งก็รู้สึกดีเหมือนกันนานแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้ดูหนังสยองขวัญที่มันมีอะไรสักอย่างให้เราได้ดูแบบไม่ต้องทิ้งปมครับ สรุปแบบนี้แล้วกันในสัปดาห์ที่หนังค่อนข้างเยอะ week นี้ก็ดูมาทั้ง 3 เรื่องเลยนะครับ ทั้ง Materialist ของ Dakota กับคู่คริสและเปโด ผีใช้ได้ค่ะ หนังไทยที่ได้รางวัลมาจากคานเลยในรอบ 15 ปี ที่ใหม่ดาวิกาเล่น แล้วก็มาเรื่องนี้ครับ Together หนัง 3 เรื่องนี้เป็นหนังที่ดีทั้งหมดครับ ผมรับประกันได้ แต่มันมีความเฉพาะทางสูงเช่นเดียวกัน ดูเหมือนจะเป็นหนังที่ดูง่ายๆ สบายๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่เหมือนกัน ยกเว้น Together นี่แหละ มันเป็นหนังสยองขวัญที่ดูง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อน ตั้งใจทำมาเพื่อมอบความลึกลับ สยองขวัญแบบที่ horror ควรจะเป็น ผมมองว่ามันไม่สุดสักทาง แต่มันก็ทำดีทุกทางเหมือนกันนะ ถ้าจะเป็นคะแนนก็คือไม่ top แหละ แต่ว่า 8 จาก 10 ทุกอัน มันคือผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนครับ ชอบมากๆ 8.5 เต็ม 10 จากmheemovieให้กับหนังเรื่องนี้ครับ ปมน้อยแต่เน้นนะ ยังได้ผลดีเสมอในโลกของภาพยนตร์ครับ หน้าหนังใช้คอนเซปต์อะไรดึงดูด ในหนังเราก็ได้ดูแบบนี้ นี่คือหนังสยองขวัญที่จริงใจ ครบทุกอย่างที่อยากได้ในหนังสักเรื่อง กลัวตลก ซึ้งแบบที่ไม่ต้องให้แซ็ก สไนเดอร์มากำกับครับ แนะนำว่าอย่าพลาดครับ ส่วนดูในโรงภาพยนตร์คุ้มไหมกับช่วงหมีชี้แนะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับ งานภาพยอดเยี่ยม งานเสียงก็ยอดเยี่ยม ไม่ได้มาแนวกระแทกให้ตกใจด้วย ถ้าสะดวกก็เรียนเชิญครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Together แต่ก็อย่างที่บอกทุกครั้งครับ 10 ปากว่าหรือจะเท่าตาเห็น เรื่องราวสุดแสนจะดึงดูดของทิมและมิลลี่จะจบลงยังไง สยดสยองแค่ไหน ไม่มีใครตอบได้นอกจากตาคุณ และตัวของคุณเอง พิสูจน์ได้แล้ววันนี้กับ Together ดูดร่างสร้างรักทุกโรงภาพยนตร์ครับ